และในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ห้างคอสโมเมืองทองธานีครับผม วันนี้นะครับตั้งใจจะมาดูหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับผม และนี่ก็คือห้าง SF Cinema นะ มาครั้งแรกเลยครับ ก็ทำการจองตั๋วอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปฆ่าเวลาโดยการกินครับผม และของอร่อยที่เราจะพาทุกคนมากินกันในวันนี้นะครับ อร่อยจนจิ้งจกทักเลยนะ ร้านนี้คือร้านราเมงอะครับผม ตั้งอยู่ใน Maxvalu นะครับ ถ้าทุกคนเดินเข้า Maxvalu ใช่ไหม ก็เลี้ยวซ้ายตรงมาสุดซอยเลยนะ จะเจอโลโก้ร้านแดงๆแบบนี้นะครับผม คือร้านราเมงอะ ร้านนี้นะครับ ราเมงอร่อยมากครับผมคือผมก็มากินเป็นประจำนะ ถ้าสมมุติว่าได้ผ่านมานะ คือต้องมากินที่ร้านนี้เลยครับผม และเมนูที่ผมชอบกินนะครับ ก็คือทงคัตสึราเมงครับผม ตัวทงคัตสึราเมงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหมูชาชูนะครับ ไข่โชยุ แล้วก็หน่อไม้นะครับ เส้นก็มีให้เลือก2เส้นนะครับ คือเส้นราเมงอะนะครับ แล้วก็เส้นญี่ปุ่น 2เส้นนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับเส้นราเมงอะจะให้ความรู้สึกที่เหนียวนุ่มนะครับ ส่วนเส้นญี่ปุ่นจะให้ความรู้สึกที่หนุบหนับนะครับผม ก็หลังจากที่เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมานั่งเรียงแถวแบบนี้เลยนะ ชิดร้านแบบนี้เลย เรียกได้ว่ากลิ่นอายของญี่ปุ่นเนี่ยออกมานอกร้านเลยนะครับไข่เพิ่ม เนี่ย สำหรับคนชอบกินไข่ เพราะว่าเขาให้มาครึ่งเดียว ต่อจานอ่ะ 15โอ้ยโอ้ย เอ้ยยยย น่าดีนะ
น่าจะดี
น่าจะดีไหมครับ
จะดี
เนื้อดีน่าจะดีไหมครับ น่าจะดีไหมครับ หอมไหมครับหอมไหมครับ ตอนนี้หอมน้ำซุปมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำซุปกัน
เคยทำรีวิวปะ
ยังไม่เคยทำรีวิวร้านนี้
มันกินไข่ไม่ได้ใช่ปะ
เอาไข่มาให้ฉันเลย
กินแค่ไอ้นี้ได้ปะวะอยากกินไข่ขาวอะกินได้ปะวะ
ไม่ได้
ไม่ควร
ห้าม เอามา
ไม่ได้คือมันกิน
เอาไข่มาให้ฉัน แฟนกินไข่ไม่ได้ช่วงนี้ฮาเสร็จเราเท่ากับ3อัน very good โอ้ยได้ไข่3อันเว้ย
ตอนที่ยังไม่ปรุงอ่ะ
อืม
อร่อยรสชาติดี
มันโอเค ปรุงแล้วก็เปลี่ยนเลยนะพอปรุงเสร็จ
รสชาติว้าว
ก็ไม่ต้องปรุง
ซดก่อนปรุงให้เต็มที่ก่อน แล้วค่อยปรุง
ผมไม่ปรุงอ่ะ ผมซัดเลย
ใส่พริกนิดนึงใช่ไหม มันเข้มข้น
โอเคดีๆด้วย ที่สุดดีๆ
งาคั่วคือมันแบบ
กินเองกินไม่ได้
หอมๆอ่ะอร่อยดี
พี่เกมบอกว่าพี่เกมเป็นคนพามาตั้งแต่แรกว่าไปกินเขาบอกเกมเกี่ยวด้วยเหรอวะ เออพี่แล้วพี่เกมอะไรอะหมายถึงอะไร
กินอะไร นี่อะไร
บอกไม่แน่ใจ
ไม่มีทาง
เออมันบอกว่ามา
ยังไม่ได้ปรุงเลย
ยัง
โอ้โห นี่เป็นไงกินเผ็ด
อืม
อ๋อ
ไม่กินไม่กิน
อืม
รสชาติอะไรนะ เป็นเคี้ยว
อืม
เออแล้วก็ใส่ พริกปุ๊บรสชาติแบบ ชาติแบบ มันจะเปลี่ยนไปของราเมงเลย เหมือนมันกลบ ที่เลย อย่างมาก
อย่าบอกน่ากลัว
เออประมาณนั้น
เออหมดว่ะ
ที่ โทษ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  มันมี คุณทานไม่ได้
แต่ขิงก็เหมือนเป็นขิงแก่ว่ะเธอ
รู้ มันไม่คนมัน
อืม
ไม่รู้ดิ
เออคนแล้วแบบเนี้ย
เหมือนแบบ ถ้าขิงอ่อนมันจะเป็นแบบ
มีได้เลย
ชอบขิงแบบไทยมากกว่า
เปลี่ยนเลย กลายเป็น
ขิงที่เขาไว้กินกับเป็ดย่างอ่ะ ชอบแบบนั้นอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่
สำหรับร้านราเมงอะคอสโมเมืองทองธานีนะครับไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะมาทีไรกินทีไรอร่อยยังไงอย่างนั้นนะครับผมซุปหอมงาคั่วนะครับเข้มข้นกระดูกหมูนะครับผมกินแล้วให้ความรู้สึกดีมากๆครับผมเส้นที่ผมเลือกนะครับก็คือเส้นญี่ปุ่นนะครับมีความหนุบหนับหนุบหนับนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไข่โชยุนะครับอร่อยจริงๆครับผมเลยต้องซื้อเพิ่ม <laughs> 15 บาทก็ยอมครับผมเวลาผมมากินราเมงนะครับก็จะไม่ปรุงเลยนะ กินไปสักประมาณครึ่งชามก่อนนะครับและสุดท้ายเนี่ยทีเด็ดของเขาก็คือพริกเผาเนี่ยแหละแต่ผมจะเลือกใช้กินในตอนสุดท้ายนะครับผม เพื่อเปลี่ยนรสชาตินะครับ คือมันแซ่บอีหลีเลยนะครับ <laughs> ผมต้องบอกคำนี้นะครับผมแซ่บอีหลีนะครับรสชาติไม่ใช่พริกเผาแบบไทยนะครับใครอยากรู้ต้องมาลองครับผม
มันบอกไม่ถูก
ปรุงตอนสุดท้ายอยากลองเปลี่ยนมั้งเปลี่ยนรสชาติมั้ง แต่แล้วชอบรสชาติแบบดั้งเดิมของมันอยู่แล้ว
ลองกินไปมาจะเลี่ยนเลยถ้าเราเดี๋ยวต้องผัด
เออ เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนรสชาติตอนสุดท้าย <laughs> โค้งสุดท้าย พริกแม่งเผ็ดแบบเด็ดเข้เลยอ่ะ อืม อร่อยดี ต้องใส่ขิงอีกหน่อยป่ะ กินแล้วเข้าที่เป่งเลย คือแบบรสชาติเย็ดเข้นี่คือแบบเอาไว้ที่ปิดท้าย การกินราเมงมื้อนี้ต้องเรียกว่าเกลี้ยงชามนะครับ กินจนร้านต้องภูมิใจในตัวผมเลยทีเดียว ถ้าทำออกมาได้อร่อยมากครับผม ขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ กินอิ่มแล้วเวลาเหลือนะครับ มานอนตรงที่รอเข้าโรงหนังนะครับผม SF Cinema เนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้ที่นั่งตรงเนี้ยแม่งโคตรนุ่มเลย อยากจะนอนอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปแล้วเข้าโรงหนังนอนแม่งอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ป๊อปคอร์นเอาชีสกับปาปริก้าเหมือนกัน
ผมว่าชีส
ชีสกับปาปริก้ารวมกันเอาปะ
เออ
เออน่ะอันนี้ของเธอปะแล้วก็แบบปี้ โค้กซีโร่
เออ
เอาไป อร่อย
โคตรเค็มเลยเธอ
ก็สปาปาปริก้ากับชีสเนี่ย
รสชาติมันเข้มข้นมาก
ไม่กินเหรอเอาให้ฟัง
เดี๋ยวกูให้มึงก็กินไม่หมด
ถ้ากูกินหมดอะ
มั่นใจนะ
ไอ้เป็นบ้า
มึงเอาสองอันเลยเหรอนัด
กินบ้านไง
โอ้ย
เซตนี้มันฟรีไงมันฟรี
เอาเหรอ ทำไมได้ฟรีอ่ะ
3 BB ไง
เอานี่ก็3 BB ไม่เหรอ
กินแต้มไม่ถึง
แฟนไม่ถึง
และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับ หนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับ เป็นการเคาท์ดาวน์ที่สุดยอดมากๆเลยครับผม แล้วพบกันปีหน้าครับ